สวัสดีครับ ผมนาย Anurak Yavanopas นะครับ นิสิตชั้นปีที่ 2 คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา วันนี้จะมานำเสนอในวิชาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หัวข้อเรื่องกิจการในฝัน ซึ่งกิจการในฝันของผมที่จะนำเสนอเนี่ยนะครับ มีชื่อว่ารถขายน้ำ มีแรงบันดาลใจมาจากตอนที่ผมเนี่ยอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีรถขายน้ำเนี่ยมาจอดหน้าบ้านให้ซื้อได้ดื่มกินทุกวัน ก็เลยเกิดความสนใจที่จะนำธุรกิจนี้นะครับมาใส่ในงานนี้นั่นเอง ก็ นี่ก็เป็นที่มานะครับผมเรามาเริ่มกันเลย 4P นะครับผม P แรก Product ของผมแน่นอนครับ มันเป็นเครื่องดื่ม ก็อาจจะมีชากาแฟน้ำหวานต่างๆนะครับผม P ที่ 2 Price ราคานะครับ ผมจะตั้งราคาไว้ที่เมนูร้อน 20 บาท เมนูเย็น 25 บาท และเมนูที่ปั่น 30 บาทครับผม ส่วน P ที่ 3 Place ผมจะเนื่องจากมันเป็นรถที่สามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ผมจะไปอยู่ตามบริษัทใหญ่ๆ กระทรวงอะไรพวกนี้ครับทำให้คน หรือว่าพนักงานในสถานที่นั้นๆนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายของผมเองนะครับผม ส่วน P ที่ 4 Promotion นะครับ ผมจะ เบสิกมากๆก็คือซื้อ 10 แก้ว แล้วก็ฟรี 1 แก้วต่อคนนะครับผม ก็จะมีเป็นส่วนของบัตรที่สแตมป์ได้นั่นเองครับผม ต่อไป งบดุลครับ งบดุลก็จะเกิดจากสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ในที่นี้ผมจะตั้งไว้ว่าผมจะไม่มีหนี้สินไม่มีการกู้ยืมใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันมาจากเงินของผมเอง <laughs> ก็จะมีค่า รถจักรยานยนต์เนี่ยครับ 40,000 บาท ค่าอุปกรณ์ต่อพ่วงอีก 10,000 บาท ค่าอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการชงดื่มเนี่ยครับ 20,000 บาท อุปกรณ์นะครับ และ ใช้ค่าถังน้ำแข็งเนี่ยประมาณ 2,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ 72,000 บาท ครับผม ต่อไปงบกำไรขาดทุนนะครับ เกิดจากรายได้ลบกับค่าใช้จ่าย ทั้งนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายของผมก็จะมีค่าวัตถุดิบนะครับ อันนี้ผมจะ list เป็นต่อปีนะครับผม ก็คือเดือนหนึ่งแล้วคูณด้วย 12 นะครับผม ค่าวัตถุดิบ 1 ปีจะอยู่ที่ 130,800 บาท ค่าน้ำที่ใช้ต้มดื่มนะครับ ต่อปีจะอยู่ที่ 2,400 บาท ค่าน้ำมันสำหรับ ขับเคลื่อนตัวรถจักรยานยนต์นะครับ ต่อปีจะอยู่ที่ 4,800 บาท ค่าแก๊สหุงต้มที่ใช้ต้มน้ำดื่มนะครับ ต่อปีจะอยู่ที่ 12,000 บาท ค่าน้ำแข็ง 24,000 บาทครับ แล้วก็ค่าบรรจุภัณฑ์ก็อาทิเช่นพวกแก้วฝาหลอดถุง ต่อปีจะอยู่ที่ 6,000 บาท รวมทั้งสิ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อปีนะฮะคิดคร่าวๆมาแล้วประมาณ 180,000 บาทนะครับผม ตกต่อเดือนเนี่ยครับ จะได้เดือนละ 15,000 บาท ตกต่อวันนะครับ วันละ 500 บาท ถ้าผมขายเมนูเย็นนะครับ ในราคา 25 บาทเนี่ยครับ ต้องขายให้ได้อย่างน้อย 20 แก้วถึงจะคุ้มทุน และถ้าผมได้กำไรวันละ 500 บาท จะใช้เวลา 5 เดือนในการคืนทุนทั้งหมดครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในที่นี้ แล้วก็จะขอปรับปรุงในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ